อืม
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
เมลอนนะคะจาก
ใจเพิ่มขอบคุณครับก่อน
คุณแม่แตนนะคะแล้วก็คุณแม่อุสิชานะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผ
ขอบคุณครับ
ม เอาเดี๋ยวพา เอาผ่าให้กินดูใช้เพิ่มโคกินใหญ่เลยพ่อ ช้างทุกเชือกนะคะ ถ้าเจอสิ่งนี้แล้วต้องมี การขอโอ้อะไรน้ำลายไหลเลยนะ ถึงกับน้ำลายไหลเลยนะคะพี่น้อง ถึงกับน้ำลายไหล ไหนไหนเดี๋ยวพ่อกำลังผ่าให้พ่อกำลังผ่าให้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ได้กิน นะคะ ได้กินของอร่อย นานๆนะคะ นานๆได้กินที หนูใช้เพิ่มอู้หู นะคะแดง โอ้แดงสมๆสิซิมเบิ่งในพ่อซิมเบิ่งใน ลองซิมก่อน หวานบ่ โอ้โหหวานมาก
สุดยอด
ไหนไหนไหนซิมเนี่ยใช้เพิ่มแม่ขอชิมหน่อยนะชิมสักครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
ชิมจากครึ่งหนึ่งน้อยหนึ่ง หมดครึ่ง โอ้ยหวานจริงๆนะคะแม่หวานมาก เมลอนนะคะเมลอนซุ้มเขียว อร่อยไหมลูกอร่อยมากๆเลย โอ้น้ำลายไหลเลย เมื่อเจอสิ่งนี้ ให้แม่กินด้วยได้ไหมใจเพิ่ม ให้แม่กินด้วยได้บ่ ให้พ่อหาแม่ยมกินด้วยได้ไหม ขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็วขอบคุณครับลุกขึ้นสูง ขอบคุณแม่น้อย
ขอบคุณแล้วขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
เนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งแสบคัก แสบคักเลยติละ ฮะ <laughs> ได้กินของแสบ
เดี๋ยวเพิ่มก่อน
ไหนถ้าอร่อยขอเสียงด้วยโอ้ผมใช้เพิ่มกินเป็นอันนี้เลยพ่อ เปลืองหนึ่งเปลืองหนึ่งกินมืดเลยไหม แม่เขาไม่ต้องปาดดอก ครึ่งนึงนั่น เอาไปเลย เอาไว้ให้แม่กินนำเด้อ ชายเพิ่มเด้อ จักงีบหนึ่ง <laughs> ให้แม่กินแน่น้อยหนึ่ง โอ้โห ตายืม ตายืม อร่อยมาก อ่ะ สูงสูง สูงสูง ให้แม่ โชว์แม่หน่อย โชว์แม่หน่อย ขอบคุณคุณแม่หน่อย
มา เพิ่มมา มา
อาจจะเพิ่ม ครับผมเร็ว
ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
อย่างแซ่บ อย่างแซ่บ
ขึ้นมาก่อนเร็ว ขึ้นมาก่อน
ลุกขึ้น ลุกขึ้น <laughs> คือเฮ็ดจังสัน เฮ็ดหงอยๆ จังสัน
ขึ้นมา ขึ้นมาก่อนเร็ว ขึ้นมา
ทำไมดูเป็นหงอยๆ อย่างนั้นน่ะ
หนาวบ่ ฮะ ขึ้นมา ขึ้นมา ขอบคุณครับก่อน
เอ๊ะ ขึ้นมาก่อน พ่อให้เพิ่นขึ้นก่อน ให้เพิ่นขึ้นก่อน ฮะ
ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา มา โบสูง โบสูงเหรอ
เอาสูงสูง
สูงก่อน สูง
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน
ขึ้นมา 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 เออ ขอบคุณครับ เออ ขอบคุณครับ เก่งมากเลย
เสียงดังๆ เสียงดังๆ <laughs> เจ็บทั้งแม่ทั้งลูก อาบน้ำได้แล้ว ชายเพิ่ม อาบน้ำเลย
แซ่บหลาย
ถ้าโดนน้ำนี่คึกคักเลยนะคะนี่ ช้างน้อยนี่ถ้าโดนน้ำนี่คึก ไหนหนูเป็นจังไหนเยอะ หนูกินของแซ่บก็คือเป็นจังสันเยอะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ สูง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 
สูงมา สูงมา
<coughs> ชายเพิ่ม
ขึ้นมาเร็ว
<laughs> ฮะ เป็นอย่างนั้นฮะ
เป็นยังไงไงวะนี่วะ เอ้า เป็นหนาวๆช่วงนี้
เอ้า เอ้า ญาติกันกินกับแม่ เอาไปอาบน้ำได้ป่ะ ไปอาบน้ำครับผม
เปิดน้ำก่อน เปิดน้ำก่อน
ไปอาบน้ำเลย ชายเพิ่ม จะได้คึกๆ <laughs> ยืนกิน ยืนกินท่าแบบสบายๆ
ไปเปิดน้ำก่อนนะครับ
แหม แม่ทองคูณ อยากกินน้ำ อยากกินน้ำอีหลีเด้อเจ้า กินน้ำก่อนเร็ว กินน้ำก่อนเร็ว <laughs> กินของหวานแล้วก็มากินน้ำ มันคือบ่เอาลงไปกินอยู่ข้างล่างเจ้า
อ๋อ เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวเราต้องไปเล่นน้ำอย่างเดียว เดี๋ยวเขากิน เขาก็หัดกินสายยาง
เคยหัดกินในสายยางวะ อ่ะ กินในสายยางสิ
กินในสายยาง
เออ อ่ะ เดี๋ยวแม่ให้กินกล้วยอ่ะ สาดให้เพิ่นแน่ สาดหมดโตเลย คึกคัก คึกคัก สาดใส่โตเขาแน่พ่อ นี่ไม่ใช่ทางหลังนี่ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องพูนพูนด้วยเด้อค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะคะ ที่ซื้อเมลอนให้นะคะ ลูกชาย ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ